ผมมั่นใจนะ แล้วหมอทำนายทายทักว่าผมจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ
อ้าวเขาบอกแก่ตัวมาจะถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ไม่ตกใจนะงวดที่9นะผมหมดไป300,000
มี อ่า
อืมค่ะพ่อจ๋า
แต่มางวดที่10ผมได้มา200,000กว่า
งวด10 200,000กว่า
งวดที่ผ่านมาผมได้500,000กว่า
โอ้สุดยอดเลยพ่อจ๋า
ได้คืนหมดแล้วกำไรแล้ว แล้วมาบูชาของอาจารย์เข้าไป
ได้คืนหมดแล้ว
8,000 เนี่ย
โอ
<laughs> เรามีเวลาซื้อ
้ ดีไหมพ่อ
งวดนี้ 100 กว่าใบเลยนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
งวด
สี่งวดเสียที่งวดที่9
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ไม่ตกใจนะงวดที่9นะผมหมดไป300,000
อืมค่ะพ่อจ๋า
แต่มางวดที่10ผมได้มา200,000กว่า
งวด10 200,000กว่า
งวดที่ผ่านมาผมได้500,000กว่า
โอ้สุดยอดเลยพ่อจ๋า
ได้คืนหมดแล้วกำไรแล้ว แล้วมาบู
ได้คืนหมดแล้ว
ชาของอาจารย์เข้าไป 8,000 เนี่ย
โอ้บูชาวัตถุมงคล
ของไม่ครบนะเสื้อหมดรุ่น L
พ่อได้โชคจากอาจารย์กี่งวดแล้วนะคะ
ผมมาเจองวด46อ่ะ
อ๋อตั้งแต่46มา
ผมมาเจองวด46งวดนั้นผมถูก1,000 เดียวเพราะ
ค่ะ
ค่ะพ่อ
ว่า ทีแรกผมไม่เชื่อ
ค่ะ
หรอก
ค่ะเพราะ
พอลองดู
ทำไมถึงไม่เชื่อคะคุณพ่อทำไมถึงไม่
ผมตุ
เพิ่งเจอครั้งแรก
เชื่อมองดู
เพราะว่า
เหรอคะ
แล้วเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ในเฟซเนี่ยเยอะไหมเห็นไหม
อ๋อค่ะ
มีหลายอาจารย์แล้วก็ใบมาหลังออกงั้นน่ะ
ติปเยอะ ของอาจารย์ก็เยอะ
ของอาจารย์ไม่เยอะนะเข้าแบบนี้ผมว่าไม่เยอะ
ใช่ไหม อ๋อ
และท่านอาจารย์นอตตี้เนี่ย
ค่ะ
แกจะให้หลังหวยออกพอหวยออกปั๊บให้เลย
ให้เลย
ให้
แล้วเรามีเวลาซื้อ
ปุ๊บ
ดีไหมพ่อ
งวดนี้ 100 กว่าใบเลยนะ
ดีไหมพ่อให้แบบว่าหวยออกปุ๊บให้เลยหลังเลข
อ๋อ
ดีดิ
ออกปุ๊บให้เลย
ดีดิผมจองเป็นร้อย
มันจะได้หยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยได้จองไว้
ใช่ใช่เราจะได้ไปค้นหาซื้อได้
ค่ะ
อ๋อแสดง
ค่ะ
ซื้อเยอะงวดก่อนนู้น200
ใช่
กว่าใบ
ค่ะ
ว่าพ่อจองไว้เลยไหมเวลาแบบนี้ต้องจองไอ้แผงลอตเตอรี่เลยใช่ไหม
พอได้เลขจากอาจารย์แล้วผมจะค้นหาเลยเลขอ่ะผมเพิ่งซื้อในกระเป๋าตังค์นะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ของสลากพัดอ่ะ
แล้วงวด46น่ะก็คืองวดแรกคือลองก่อนยังไม่ได้ยังไม่ได้เยอะใช่ไหมคะ
ลอง ยังไม่ได้เยอะถูก1,000 เดียว
อ๋อแล้วงวดที่สองล่ะคะ
สวัสดีค่ะ FC
งวดที่สองได้เยอะไหมคะ
งวดที่9ผมพลาดนะผมหมดไป300,000
ค่ะ
อ๋องวดที่หลุดใช่ไหมคะ
ครับ
งวดที่เก้านี่คืองวดหลุดนะพ่อเนาะ
แล้วก็งวดต่อมา
งวดต่อมาเนี่ยผม ได้มา200,000กว่า
เข้าวิ่งแล้วก็ เข้าเลขธูปกลับหัวใช่ไหมคะ 90เนาะ
วิ่ง ใช่ 90เนี่ย
แล้วก็0
60ทูปปูเป็น360มา
ค่ะ
ซื้อ90ด้วย
อ๋อแล้วพอ งวดที่ผ่านมาวันที่1ธันวา
91เต็มๆเลยแม่ใครดูอาจารย์อาจารย์ฝันแม่นเลยไหม
เต็มเต็ม ค่ะ
อาจารย์บอก ฝันเห็นไอ้กุ้งเน่า
ฝัน ค่ะ
<laughs> กุ้งก็เก้าอ่ะใครจะตีเป็นอะไรกุ้งก็เก้าอยู่แล้ว
ฝันเห็นกุ้งเน่าเก้าหนึ่งบ่พ่อ จ้ะ
เน่าก็หนึ่งอ่ะ
อาจารย์ตีแม่นเนาะพ่อเนาะฝันแม่นด้วยนะคะ
แม่นเนี่ยอาจารย์แม่นอาจารย์แม่น
อืม
จัดหนักเลย
แต่ผมศรัทธานะผมศรัทธาพ่อปู่เนี่ย อาจารย์
ปกติ
ท่านบอกว่าท่านไม่เก่งอาจารย์น็อตเนี่ยไม่เก่งแต่ปู่
อืม ค่ะ
ปู่
ช่วยนะ
ค่ะ
ปู่องค์ดำใช่ไหม
ผมก็ฝันเห็นผมว่าเห็นปู่หลายหนนะ
คุณพ่อปู่องค์ดำเนาะ
ผมจะต้อง
เนาะ
ได้มากกว่านี้อ่ะ
อืม
นี่ผมร่วมสร้าง
แสดงว่างวดต่อไปจะได้มากกว่านี้เหรอคะพ่อ
ได้มากกว่านี้ผมมั่นใจนะ แล้วหมอทำนายทายทักว่าผมจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ
อ้าวเขาบอกแก่ตัวมาจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
มีคนทักมา
หมอดูแม่นหมอดูคนเนี้ย
หมอดู
หมอดู
แต่เขาตาย
อ๋อ
ที่ไหนคุณพ่อเสียไปแล้วเหรอ
ไปแล้วล่ะ ตอนนั้นผมไว้จุกไงเป็นเด็ก แม่ผมเขาให้ดูเขาบอกว่าแก่ตัวมา
อืม
จะถูกรางวัลที่หนึ่งไอ้นี่ไอ้โก้ไอ้จุกเนี่ยมันไม่ธรรมดาเนี่ยแก่ตัวมาจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
อ่า
อ๋อแต่ก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้วเดี๋ยวรอลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ลอตเตอรี่ในซื้อแต่ละงวดเนี่ยไม่ต่ำกว่า10 ใบนะ
อ๋อ
พ่อซื้อไอ้ตัวงวดนี้พ่อซื้อตัวไหนมากที่สุดอะคะ
ค่ะ
ตามเนี่ยตามอาจารย์เนี่ย
แสดงว่าเห็นที่อาจารย์ให้พ่อจะหยิบเลยเหรอคะ
โอ้โหผมตามทุกวันแหละดูทุกวัน
แล้ววันนี้มาโชคดีมากได้เลขธูปก่อนใครเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เลขธูปตัวไหนคะ
เนี่ยโอ้โหแล้วมันโกงกับงวดที่แล้วเลขทูบอะเห็นไหม
อ๋อ ตัวไหนคะตัวไหนคะ
ว่า สับกันอย่างเดียวงวดที่แล้ว519
อาจารย์
อ๋อ
งวดนี้พ่อ
งวดนี้195
โอ้
195
เดี๋ยวต้องไปซื้อแล้ว
อาจารย์ยกเนาะ ค่ะ
95ยังไม่ได้ซื้อเลย
ยังไม่ได้ใช่ไหม
อย่าเพิ่งมา
เอ้า แสดงว่าโดนใจ
ได้เมื่อกี้นี่ไง
อ๋อเพิ่งเห็น
เพิ่งเห็น
นะคะ คุณพ่อ
แต่ว่างวดนี้อาจารย์บอกว่ายังไงนะคะงวดนี้
โอ้แล้วติดตามเขาตลอดเลยนะ
ตัวเลขของ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7
ค่ะ
พ่อจำตัวเลขของอาจารย์ได้ทุกตัวไหมคะ
7
ตัวเลขเข้ากลุ่ม
796 791นี่คือ3ตัว
ค่ะ
ค่ะ
นะ แล้วก็76 69 71เนี่ย71เนี่ยจำได้ไหมหลักเนี้ยมันเคยออกทุกงวดแหละเมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อถ้า ตำแหน่ง71นี่ใช่ไหมคะ อืม
ผมถึงทุ่มไง ตัวอื่นผมซื้อน้อยนะ
อ๋อตอนนี้พ่อจัดหนักก็คือ71ใช่ไหมคะ
ก็งวดที่แล้ว91ผมใส่ไป 5,000
อ๋อ
โอ้
ตำแหน่งนี้น่ะส่วนมากจะมา
ตำแหน่งเนี้ยจำตำแหน่งให้ดี
อาจารย์ก็พูดอยู่เนาะว่า
อ๋อ
จำตำแหน่งให้ดี
ตำแหน่งที่ผมชอบ
เจ๊ตังเขาก็บอกอยู่เรื่อยแหละเขาก็
<laughs>
ค่ะ
ใบ้อยู่เรื่อยแหละตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งเนี้ย
ค่ะ
ผมดูอยู่เรื่อยแหละ
ใช่
<laughs> ว่า ทุกคนอ่ะตำแหน่งเนี้ย
ค่ะ
จ้องให้ดีก็แล้วกันตำแหน่งนี้จะมาบ่อย
ค่ะ
ค่ะพ่อ
ส่วนมากอ่ะจะมาตำแหน่งเนี้ย
ค่ะ
อ่ะงวดนี้ก็ขอให้คุณพ่อถูกอีกเนาะ
รวยทุกคนบอกว่า ถ้าใครศรัทธานะต้องอยู่ขึ้นกับความศรัทธานะ
เหมือนอาจารย์พูดใช่ไหมคะพ่อ
ผมขนลุกเลยเนี่ย
อาจารย์พูดว่าปู่จะให้เฉพาะคนที่เชื่อแล้วก็ศรัทธา
อืม
ใช่
แล้วก็ปู่คัดคน
ไอคนที่ด่าเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้ติดตามเขาไม่ได้ติดตามเขาไม่ศรัทธา
ค่ะ
ค่ะ
บางคนหมดเงินหน่อยอย่างผมเนี่ยหมด งวดนั้นนะผมหมด 300,000เนี่ยผมบอกว่า
ค่ะ
โอ้ยไม่กลัวเลย
จิ๊บจิ๊บเหรอพ่อ
ถ้าพ่อปู่ อาจารย์เขาบอกว่าเขามีลมหายใจอยู่ทุกคนหายจนเนี่ย
อ๋อ
ผมไม่กลัวเลย
อ๋อพ่อติดใจคำนี้ใช่ไหมคะ
ผมยังบอกอาจารย์เลยผมชอบกัน <laughs> ผมชอบสโลแกนของอาจารย์
คำ สโลแกนอาจารย์ว่าไงนะคะ
ถ้าอาจารย์เขามีลมหายใจอยู่ทุกคนจะต้องหายจนไง
อ๋อพ่อก็เลยไม่กลัวหมดไป
ค่ะ
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
300,000ไม่กลัว รอได้
ไม่กลัวและจะไม่มีพลาดงวดสองด้วยผมมั่นใจงั้นด้วย
อ๋อ
เอาคืนใช่ไหมงวดเนี้ย
อ๋อค่ะ
ถ้าเอาคืนมาแล้วไงงวดนี้
เอาคืนมาแล้วอ่ะ
อืม
จะรวยแล้วง
งวดนี้จะเอาเพิ่ม
วดนี้รวยแน่นอนงวดนี้
อ่ะงวดนี้ไม่ใช่พ่อจะได้รางวัลที่หนึ่งกับเขาแล้วเนี่ยเพราะว่าหมอดูทักไว้แล้วนี่
แล้วผมซื้อชุดใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะ
ชุดใหญ่เท่าไหร่พ่อกี่ล้านพ่อ
ชุดใหญ่ก็120 ล้านนี้ผมบอกว่า
โอ้
อาจารย์จะผมบอกพ่อปู่ไปแล้วถ้าผมโดนชุดใหญ่ผมจะมา ถวายอาจารย์แล้วอาจารย์จะต้องดังกระหึ่มเลยผมบอกว่าผมจะถวายอาจารย์10 ล้าน
ค่ะ
ค่ะ
10 ล้านนะ
อืมเพราะว่าจัดชุดใหญ่120
แล้ว
ล้าน
คนที่ดูอยู่ทางบ้าน เป็นพยานด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าผมถูกชุดใหญ่120 ล้านนี่ผมมาถวายอาจารย์แน่นอน
โอ้พ่ออย่าลืมเจ๊ตังนะเออ
แล้วมีติ๊บ
เออ
อ๋อสาธุสาธุพ่อขอให้เฮงๆปังๆนะคะ
สาธุสาธุค่ะ
ถ้าหมอดูคนนั้นเก่งจริงนะแต่เขาตายไปนานแล้วผมตั้งแต่ผมเด็ก
ค่ะ
ค่ะ
รู้หมอดูเนาะกำลังจะถามว่าอยู่ที่ไหนแต่ว่า
แต่หมอดูคนนั้นเก่งเขา
เสียไปแล้วนะพ่อเนาะ
ของใครหายเนี่ยจะได้คืนวันไหนวัวควายหายจะได้คืนวันไหนเป๊ะเลย
อ๋อ เป๊ะหมดเลย
หมอดูนี่แม่น
แต่ตอนนั้น
เดี๋ยวให้ถามหน่อยพ่อ
เด็กอยู่
ทักใช่ไหมคะท่านทักบอกว่า
แม่เขาดูให้ไง
อ๋อ
แม่ดูให้
เขาบอกดูให้มันสิ
แก่ตัวมาพ่อจะได้รางวัลที่หนึ่ง
แต่เขาบอกมันเจ้าชู้นะ
อ๋อ
เจ้าชู้หรือไม่เจ้าชู้ก็
ค่ะ
ลูกเป็นโล
โอ้
เดี๋ยวเมียดู
อ่ะ
พอแล้วครับ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะเฮงเฮงปังปังๆค่ะขอให้ได้รางวัลที่หนึ่ง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะใครเล่นน่ะ
ค่ะอ่ะขอให้พ่อโชคดีนะ
ชอบที่สุด
ส
คะ
คือ 71นะพ่อนะพ่อชอบที่สุด 71 ชอบกี่ใบแล้วนะ
าธุ ใช่ใช่ใช่ ต้องซื้อทุกตัวนะอย่าไปตัดแต่
ค่ะ
อย่าตัด
ห้ามตัด
ตัวไหนตัวไหนรักก็อัดแน่นๆไปเลย
อ๋อให้เน้นตัวที่
71พ่อมีกี่ใบแล้วคะ
โอ้โห ส่วนใหญ่จะเป็น71เยอะ
อ๋อ
แต่หลายใบแน่นอน
จะเน้นไปที่ 71
หลายใบแน่นอน
ถ้าถูกมานี่120 ล้านแล้วพ่อ
ถ้ารางวัลที่หนึ่งไม่ต่ำกว่า120 ล้านหรอก
อ่า
เพราะมันมี22ใบก็มี
อ๋อ
โอ้ดีใจด้วยนะคะดีใจล่วง
23 21 ใบก็มี
อ๋อนี่แต่ว่าพ่อยังติดใจชอบคำ
หน้า
สโลแกนของอาจารย์ใช่ไหมคะ
ใช่โอ้โหสโลแกนคำนี้นะ โอ้โห ผมเห็นที่แรกนะผม
สโล
พ่อขออีกทีนึงว่าไงนะ ถ้า
อาจารย์น็อตเขาบอกว่าถ้าเขา อาจารย์เนี่ยเขามีลมหายใจอยู่ทุกคนจะต้องหายจนอ่ะ และกินใจขนาดไหนอะใครที่จนๆอยู่อะ ต้องเชื่อมั่นนะ
ค่ะ
ถ้าซื้อน้อยก็ได้น้อยอ่ะ
ซื้อน้อยได้มาน้อยซื้อมากได้มาก
ใช่ ใครใจถึงก็ได้มาใครอยากรวยก็ทุ่มไป ผมเชื่อมั่นว่าไม่พลาด
ค่ะพ่อ
ไม่พลาด